สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า The Insane นะครับ หรือว่า The คนบ้านั่นเองนะครับผมเขาบอกให้เราเปิดเสียงให้สุดจนกว่าเราจะได้ยินเสียงหัวเราะนะครับ ซึ่งผมเปิดสุดอยู่แล้วนะ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ข้อควรระวังเกมนี้มีเลือดและก็มีความโหดร้ายมากโปรดเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้ แล้วก็เปิดกราฟิกให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ จัดไปครับผม เราเป็นผู้ชายแล้วกัน มา ไม่ค่อยเป็นลิฟท์ที่สะดวกสบายเท่าไหร่เลยนะ ที่มืดมากเปิดไฟฉายดีกว่าอ่ะผมเปิดแล้วครับ ผมรู้ว่า ไฟฉายที่สำคัญกับเรามาก ที่นี่กลิ่นแปลกๆนะเนี่ย กด C เพื่อดูการควบคุม นี้เราเก็บอะไรมาอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ อันนี้อะไร ยาเพื่อป้องกันโรคซึมเศร้า ยูฟินีเซีย โอ้เราคงไม่ซึมเศร้าหรอกเนาะเราเข้ามาในนี้เนี่ย โอ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ยคนบ้า นี่เหรอเดอะคนบ้า ไม่ใช่คนบ้าปกติด้วยนะ คนบ้ามากๆโอ้เลือด นี่มันรอยเลือดนี่น่าสนใจจริงๆไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะเนี่ย อุ้ย พระเจ้า นี่มัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาจากไหนวะ โอ้ยโอ้ต้องใช้ยาเลย อันนี้มันคือคนผู้ดูแลที่นี่โดนนักโทษฆ่าไปแล้ว โอ้สองตัวสองตัว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะ ห้องนี้มีกลิ่นยาพิษนี่ ฉันจะไม่สัมผัสไอ้เจ้าสิ่งเขียวๆนี่แน่นอน มันอาจจะทำให้เราเจ็บได้
Okay.
หรือว่าสารเคมีมันรั่วไหลวะทำให้นักโทษมันคลั่งได้ อาจจะเป็นไปได้นะอุ้ย โรเบิร์ตคีย์การ์ด โรเบิร์ตคีย์การ์ดเอามาทำอะไร โห ที่นี่มันไม่ใช่คุกธรรมดาธรรมดาแล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ใช่ ใช่เลย บางสิ่งบางอย่างที่เอเจนซี่ไม่ได้บอกผม ใครขำ อย่าขำ หรือว่าเราถูกจ้างมาให้มาสำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ ไปดีกว่า โอ้อืออืออือ อืออือ โอ้ยมาสองตัวเลยทีเดียว เอ้ยเอ้ย นี่อะไรอ่ะ หนังสือรายงานของโรเบิร์ต งานแรกวันแรกของงานนี้เซิร์ฟเวอร์ทำงานปกติ reactor ก็ทำงานปกติออฟฟิศก็ทำงานปกติทุกอย่างทำงานปกติเยี่ยมเลยเป็นบันทึกการทำงาน เพื่อนร่วมงานของฉันไม่ค่อยสนุกเลยเพราะว่าพวกเขาไม่ชอบอะไรสนุกสนุกกันนะแต่ทุกอย่างก็ยังทำงานปกติดีอ่าฮะ เหมือนกับว่าบอสของฉันเริ่มจะตัดเงินค่าจ้างฉันแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่ว่าทุกอย่างก็ยังทำงานปกติอือฮะ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ และทุกอย่างตอนนี้เริ่มทำงานครึ่งๆกลางๆ ทุกอย่างเลย อ่ะ เริ่มแล้ว ทุกอย่างเริ่มไม่ทำงานแล้ว ฉันจะออกมาจากที่นี่แล้วนะ ถ้าไม่มีใครซ่อมมันได้อะแต่ว่าถ้าฉันไม่ได้ออกไป โปรดดูแลลูกสาวฉันด้วย ใครที่กำลังอ่านเจ้านี่อยู่ โรเบิร์ต เหมือนกับว่า เรื่องแรกทุกอย่างก็ทำงานปกติ แต่ว่า ด้วยอะไรบางอย่างมันทำให้ทุกอย่างไม่ทำงานเฉยเลย หยุดการทำงานไปดื้อๆ อาจจะเป็นเพราะการรั่วไหลของ reactor นี่ มีอะไร คีย์การ์ด ต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อ เรามีคีย์การ์ดนี่ ทำไงอ่ะ ใช้ไง โอ้ได้แล้ว <laughs> ต้องแหย่ให้ตรงรูแบบเด๊ะๆเลยนะ ที่นี่รู้สึกน่าจะปลอดภัย โอเค มีโน้ตให้อ่านแฟลชไดรฟ์นี้ทำให้เราสามารถถูกคำสั่ง login ระบบได้ แล้วก็ทำให้เราบุกทะลุ3 firewall ได้เลยนะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ด้านซ้ายของมอนิเตอร์ แล้วก็คลิกที่มอนิเตอร์ ถ้ามีตัวหนังสือสีเขียวโชว์ขึ้น นั่นก็อาจจะมีตัวหนังสือเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราสามารถรู้แล้วว่ามันคือคำว่าอะไร เราสามารถกดที่ enter แล้วก็คุณสามารถทำได้กี่รอบก็ได้ คือ ผมต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบ้านใช่ไหม แฟลชไดรฟ์ไหนวะ แฟลชไดรฟ์ที่ด้านซ้ายของมอนิเตอร์ อ๋อ นี่ G E G G E G A ไข่ E G G อะ E G G ไดโร่ ไดโร่ อะไรคือไดโร่ เรดิโอ อันนี้ bookshelf หรอ B O O K S H E L F เรียบร้อย มีอะไร
Nice.
จดหมาย แอชลีย์ที่รัก ผมขอโทษนะ ไม่สามารถไปงานวันเกิดได้เลยอ่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่บังเกอร์อยู่ ฉันรู้ว่าฉันสัญญาว่าจะให้ยายูฟินิเซียเป็นของขวัญ แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะปลอดภัยสำหรับเธอเลย ฉัน สัญญาว่าจะเอาของขวัญให้วันพรุ่งนี้ เมื่อตอนที่ฉันออกจากงานแล้ว พ่อของคุณโรเบิร์ต เป็นจดหมายจากโรเบิร์ตไปให้ลูก อ๋อ เขามาทำงานที่นี่แลกกับยา ที่แก้โรคซึมเศร้าใช่ไหม นี่ notepad โอ้พระเจ้าไซรัสให้เรดิโอฉันมา แล้วเหมือนว่าเปิดเพลงในเรดิโอด้วย แต่ว่ามันเล่นแค่เพลงเดียวอ่ะ แต่มันไม่เหมือนเพลงที่ กำลังดังอยู่ช่วงนี้เลยนะ แต่ก็มีแต่เพลง <laughs> ในลิฟต์นี่แหละที่ฉันเกลียดตอนนี้ อ๋อ รู้สึกว่าที่นี่จะเหงามาก ต้องใช้เพลง มีบางอย่างผิดปกติที่นี่ ฉันรู้สึกว่าที่เนี่ยมันเริ่มไม่มีใครที่จะสามารถจัดการได้แล้วนะ ฉันต้องทำบางอย่างให้พังไป อ่ะ หรือว่าเป็นแผนของโรเบิร์ต โรเบิร์ตจะทำให้ที่นี่พังเพื่อเขาจะออกจากที่นี่งั้นเหรอ นี่จดหมายให้ลูก สวัสดีคุณราชันลาลาน <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ลูกคุณได้มีการวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้าและก็เหมือนไม่อยากจะยุ่งกับใครเลยนอกจากฉันและคุณและก็แม่ของเขาเองอะนะฉันแนะนำว่าให้เก็บตัวเธอไว้ในห้อง แล้วก็คอยดูแลเธอด้วยจากคุณหมอล็อบส์อันนี้เป็นงาน ที่เราให้ทำแต่เขาบอกว่ารายได้ล่ะสิ่งที่ได้ล่ะ เหมือนกับว่าเราทำงานแล้วเราก็ไม่ได้เลย ตุ๊กตานี้ บีบได้ แล้วผมจะออกไปยังไง หรือว่าต้องแตะคีย์การ์ดอีกรอบหนึ่งผมต้องเสียบให้ตรงโอเค ตรงนี้ผมยังไม่ได้เลี้ยว เตรียมปืนไปเลยแสดงว่ามันต้องมีอีก นี่น่าจะเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีของที่ผมสามารถใช้งานได้ไหมนี่กดไม่ได้ นี่ล่ะ ทำไมมันเขียวแค่นี้ล่ะ เปิดได้แหละไปที่อื่นต่อ
โอเค
มาเร็ว หายใจมาแล้วอุ้ย อุ้ยเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังโห ตกใจเลยนะ ยาก่อน โอเค อุ้ย โอ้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  ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเฮ้ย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  เฮ้ยมีอีก โอ้ยมาไม่พักเลยนะ มาไม่พักเลย บักเหรอบักเหรอ บักเหรอ บักแบบนี้ก็เสร็จสิ โอ๊ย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  โอ๊ยเยอะจังเลย เอ๊ะห้องนี้ล่ะ โอ้ที่คลังเก็บอาวุธ อาจจะมีเกราะที่เราสามารถใช้ได้ใส่เกราะ โอ้โห ใส่นานมากอันนี้คีย์การ์ดชั้น2คีย์การ์ดที่เปิดทางออก เรมิงตันเหมือนว่ามันต้องประกอบก่อนนะประกอบยังไงอ่ะคีย์การ์ดชั้น2น่าจะเป็นคีย์การ์ดทางออกให้เราใช่ไหม ไปครับเราวิ่งไปหาทางออกกันดีกว่า
Okay.
วิ่งไปที่ทางออก เพื่อจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีหรือ แต่มันบอกว่าคีย์การ์ดชั้น2แสดงว่ามันต้องมีชั้น2แน่ๆเลย <laughs> อยากออกเร็วไม่อยากอยู่เร็ว โอเคถึงแล้วประตูทางออก ไม่ใช่ทางออกด้วยแม่งหลอกมันคือชั้น2เอ๊บ รูดบัตร รูด โอเค ยินดีด้วยคุณผ่านชั้นแรกแล้ว แล้วคุณจะไปชั้น2แต่ว่านี่มันเป็นเวอร์ชันที่เก่ามาก นี่เป็นโน้ตจากคนทำ ซึ่งชั้น2ก็ ยินดีต้อนรับเรา อ้าว ไปแล้ว ก็เป็นว่าถ้าใครอยากดูชั้น2นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้เอาไว้เลยนะครับผมจะมาต่อชั้น2แน่นอนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ว่าชั้นนี้ จะโหดเท่าชั้นแรกไหมนะครับผม ก็ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย